ขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินและผ้าป่า สามร้อย วัดในตะเข็บชายแดนพื้นที่ห่างไกล สี่ จังหวัดภาคเหนือ คือเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และแม่ฮ่องสอน โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ร่วมกับคณะสงฆ์ สี่ จังหวัดในภาคเหนือ มีความประสงค์จะช่วยเหลือวัดในพื้นที่ห่างไกล วัดที่อยู่ตะเข็บชายแดน วัดที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยธรรมชาติ ที่ขาดเจ้าภาพกฐิน ตกค้างกฐิน หรือวัดไหนที่องค์ไม่ครบกฐิน ก็จัดทอดถวายเป็นผ้าป่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อทำนุบำรุงวัด ให้วัดรักษาพระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่ในพื้นที่เหล่านี้สืบต่อไป วัดตามป่าเขาตามตะเข็บชายแดน ยังมีพระสงฆ์อยู่กลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เกรงกลัวความยากลำบาก มีอุดมการณ์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้จาริกไปประกาศพุทธธรรม กับกลุ่มชาวเขา กลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งแต่เดิมคนกลุ่มนี้นับถือผี ก็ให้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา ให้ช่วยกันรักษาป่าเขาธรรมชาติ ซึ่งในวัดเหล่านี้มีจำนวนมากมายที่ไม่มีกำลังในการซ่อมแซมบูรณะ เสนาสนะ กุฏิ ศาลา วิหาร ไม่มีค่าน้ำค่าไฟ ตลอดจนตกค้างกฐิน ด้วยเหตุนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดทั้งสี่ ร่วมกับคณะสงฆ์จึงช่วยกันสำรวจวัดที่อยู่ในเกณฑ์ วัดที่มีความลำบาก วัดที่ตกค้างกฐินมาได้ทั้งหมด สามร้อย วัด การร่วมบุญครั้งนี้ไม่ได้ร่วมบุญเจาะจงถวายพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใด แต่เป็นการถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ เป็นจำนวนมากในพื้นที่ภาคเหนือ แม้ช่วงนี้จะมีข่าวพระสงฆ์ประพฤติไม่ดี ทำศรัทธาชาวพุทธตกลงไปบ้าง แต่พระสงฆ์ที่ดีก็ยังมีอยู่มาก และวัดวาอารามต่างๆ ก็ยังต้องการความช่วยเหลือ ต้องการการอุปถัมภ์ เพราะวัดทุกวัดอยู่ได้ด้วยกำลังศรัทธาของพุทธบริษัท ไม่ได้มีเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐ ดังนั้นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธจะพึงช่วยเหลือกันได้ คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ยิ่งช่วงนี้ที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลกฐิน อันเป็นบุญสำคัญประจำปี เป็นบุญที่เกิดโดยพุทธานุญาตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตั้งใจจะสงเคราะห์พุทธบริษัท ตั้งใจจะสงเคราะห์พระสงฆ์ของพระองค์ ให้มีบริขาร ให้มีจีวรใหม่ใช้ เพื่อไม่ให้อยู่กันอย่างลำบากยากเย็นจนเกินไป พวกเราได้ช่วยกันในช่วงนี้ก็ถือเป็นการเติมเต็มน้ำพระทัยอันเปี่ยมไปด้วยมหากรุณาคุณของพระองค์ เป็นการร่วมค้ำจุนพระพุทธศาสนา สืบทอดดำรงพระสัทธรรมของพระองค์ให้มั่นคงสืบต่อไป โดยงานทอดกฐินผ้าป่า สามร้อย วัด สี่ จังหวัดในภาคเหนือ จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ศาลาหทัยนเรศ วัดพระธาตุศรีจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทุกท่านสามารถเดินทางไปร่วมบุญด้วยกันได้ทั้งหมด หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปร่วมบุญกัน ก็สามารถร่วมบุญได้ทางมูลนิธิพระธรรมวิทยากรไทยในแดนพุทธภูมิ เพื่องานกฐินผ้าป่าในภาคเหนือ ซึ่งเป็นบัญชีเฉพาะกิจเปิดขึ้นมาเพื่อใช้ในงานบุญครั้งนี้โดยเฉพาะ จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญใหญ่ที่ทำครั้งเดียวได้ช่วยเหลือวัดถึง สามร้อย วัดไปด้วยกัน และถ้าท่านใดเห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศล ขอฝากช่วยบอกต่อ ช่วยแชร์ต่อ เพื่อให้ชาวพุทธเราได้รวมน้ำใจแสดงพลังแห่งความสามัคคี ในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา สงเคราะห์วัดวาอารามต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกัน